กราบสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยครับอยู่กับแม่ทัพอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกเพชรสำหรับคนที่ได้รางวัลนะครับก็ คลิปที่แล้วนะครับที่ผมประกาศไว้ว่าถ้าใครตอบถูกเนี่ยว่าผมซื้อรหัสคืนมาเท่าไหร่นะครับก็จะได้เพชรไปนะครับแต่ก็ยังไม่ขอบอกนะว่าแจกเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือจะแจกให้2คนนะครับที่ทายถูกนะครับก็คือถ้าใครดูคลิปจบเนี่ยก็รู้แน่นอนครับว่าผมซื้อกลับมาเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้เบอร์ไว้นะตรงจำนวนเงินที่ผมได้ซื้อกลับมานะครับโอเคครับก็ไปดูกิจกรรมเข้ามาใหม่ก่อนครับผมสายฟรีทั้งหลายครับผมนี่เลยครับผมเส้นทางฉะบะเข้าให้อะไรเอ่ยก็คือแค่ลงไปเล่นครับผมแค่ลงไปเล่นง่ายๆครับเล่นตามครบจำนวน ก็ได้ไอเทมไปแล้วนะครับก็มี5ตา10ตา15ตาแล้วก็20ตาครับผมก็จะเป็น skin มีดนะครับมีดของบูย่าปะ น่าจะประมาณนั้นน่าจะของบูย่าแหละนะก็คือง่ายๆครับลงไปเล่น ง่ายมากกันนี้แค่ลงไปเล่นก็ได้รับไอเทมถาวรไปครับผมสายฟรีไม่ควรพลาดแล้วก็มีอันนี้ครับผม login ครับผม love 7วันครับ วันนี้ก็ วันที่3แล้วก็คือแค่เข้ามา login ครบ7วันเราก็จะได้ชุดตัวนี้ไปเลยครับชุดตัวละครผู้หญิงอันนี้นะครับนะก็เหลือของผมเหลืออีก4วัน ผมก็จะได้รับแล้วนะครับสายฟรีไม่ควรพลาดครับผมโอเคครับมาเรามาเติมเพชรให้คนที่ ตอบกิจกรรมถูกดีกว่านะครับโอเค ก็นี่ครับผมก็คนที่ตอบถูกนะครับถ้าไปดูดีๆนะครับนาทีที่ 6.23 นะครับผมไม่ได้เบอร์ไว้นะก็จะตอบถูกนะครับกับคำถามที่ผมตั้งไว้นะว่าผมซื้อรหัสกลับมาเท่าไหร่นะครับก็นี่เลยคนแรกครับผม 7,500 บาทถูกต้องนะครับผมUID นี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะไปเติมให้นะครับขอเลื่อนหาอีก1คนก่อนนะครับอีก1คนยังไม่มีคือคนที่ไม่ได้ตอบถูกเนี่ยแปลว่า ไม่ได้ดูจบไงถ้าดูจบเนี่ยตอบถูกแน่นอนครับผม แล้วก็คนนี้ครับผมนี่ โซโล Free Fire คนนี้นะครับ 7,500 บาทครับคนนี้นะครับที่ตอบถูกนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเติมเพชรให้เขาเลยแล้วกัน เราก็จะทำการเติมเป็น ID ผู้เล่นนะครับ ID ผู้เล่นนะ โอเค มา เข้ามาเติมครับผมเราเติมผ่านแอป AP แล้วกันนะครับ เอาเท่านี้ ดำเนินการเลยครับผม โอเคเข้ามาที่แอป AP ครับผม โบนัสครับ แกะลายนิ้วมือก่อน แกะลายนิ้วมือก่อน เข้ายังอ่ะ ผมก็มีน้อยก็เติมน้อยๆครับผมโอเคครับผมเรียบร้อยเป็น1คนแล้วครับ เรียบร้อยเป็น1คนแล้วเรา ออกก่อน มาครับอีก1คนครับผม อ๋อ โอเคมา เรียบร้อยครับ กำลัง เติม ก็สายฟรีก็เอาไปก่อนนะแค่นี้ก่อนนะถ้าคลิปมีคนดูเยอะมีสปอนเซอร์เข้ามี คนกดไลค์เยอะๆก็อาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับอีกกิจกรรมหน้านะครับอันนี้ก็อยากแจกก็แจกประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับถึงจะแจกไม่เยอะแต่ก็แจกน้อยนั่นแหละครับ <laughs> โอเคครับผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะ2คนนะครับที่ได้รางวัล ไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีได้รางวัลด้วยนะครับที่ดูคลิปจบนะเพราะถ้าใครดูคลิปไม่จบเนี่ยไม่ได้รางวัลแน่นอนครับผมใครที่ดูคลิปจบเนี่ยก็จะเห็นไงว่าผมซื้อกลับมาเท่าไหร่
Chegou a hora, solta o som.
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายทุกคน